และตอนนี้นะฮะเห็นเลิฟอยู่อย่างนี้นะฮะชาว SEEDSPACE ต้องรู้แน่นอนว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ ซึ่งวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะคนไทยทั้งประเทศและชาว SEEDSPACE ต้องรู้จักกันดีนะครับกับ Dancing Queen ของเราคนนี้พี่ตินาคริสติน่า อากีล่าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะวันนี้มาทำอะไรที่ SEEDSPACE ครับผม
วันนี้มาเข้าคลื่น Seed นิดหนึ่ง
อือฮึ
นะคะก็มีอัลบั้มไม่ใช่อัลบั้มซิงเกิลพิเศษ
อืม
นะมาฝากนิดนึง
เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
ใช่เป็นเพลงสนุกสนุกชื่อเพลงสุดๆนะคะที่บอกว่าทำมา โดยเฉพาะสำหรับคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นในเร็ววันนี้
ครับผมนะฮะอ่ะอย่างนั้นถามเลยดีกว่าว่าหายไปก็นานเหมือนกันนะเป็น
ก็จากครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันก็เกือบ2 ปีมั้งใช่ไหมประมาณ2 ปีกับหน่อยอะไรที่มา
ครับผมก็เป็นเพลงที่เหมือนว่าทำมาให้แฟนๆเลยทีเดียวอย่างนั้นถามเลยดีกว่าสุดๆมันกลับมาโอ้โหต้อง
ใช่
dance อยู่แล้วผมว่า
อ่าฮะ
แล้วมีความพิเศษอะไรในซิงเกิลนี้ฮะ
<clears throat> ก็ สำหรับเพลงนี้นะคะก็เนื้อหาก็จะเป็นประมาณเหมือนกับว่า ให้ทุกคนลืมความทุกข์อะไรทุกอย่างที่มีในหัวเนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็มาสนุกกับตินานะคะแต่ส่วนถ้าจะพูดถึงเรื่องของดนตรีเนี่ย sound ก็จะเป็น sound electronic dance นะคะก็จะมี
ครับ
sound แบบเสียงแบบ synthesizer แล้วก็จะมีการดัดเสียงร้องนิดนึง
อือหือ
ก็ให้มันดูแบบว่าแปลกจากที่นาเคยทำมาให้มันดูเข้าแบบเข้ายุคเข้าสมัยนิดนึงค่ะ
อือหือนะฮะต้องติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ
ใช่
แล้ว
ฟังได้ที่นี้นะคะ
ใช่นะฮะที่ Seed 97.5 FM แล้วก็อย่าลืมที่
ค่ะ
SEEDSPACE ด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่นาฝากผลงานดีกว่าสำหรับเพลงนี้แล้วก็ในเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลต่อไปมีมิวสิกวิดีโอมีอะไรเต็มที่เลยครับ
ค่ะ อือหือ อือหือ ก็ณตอนนี้นะคะก็คงจะต้องเป็นซิงเกิลนี่ก่อนนะคะแต่ว่าพอหลังจากที่หมด คอนเสิร์ตแล้วเนี่ยก็อาจจะมี อัลบั้มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องติดตามแล้วกันนะคะ
ครับผม ครับผมติดตามกันให้ดีแล้วกันอัปเดตที่นี่ seedspace.in.th นะครับวันนี้เลิฟกับพี่ตินาไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Seed 97.5 FM ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ